สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็มีเวลานะครับ ก็จะมาทำการบันทึกรายการต่อนะครับ สำหรับการพยากรณ์นะครับ ภาพรวมนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการนะครับ ก็ตรงกับวันจันทร์นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 14 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ก็เหลือไม่ถึงเดือนครึ่งแล้วนะครับ ก็จะหมดปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ถามว่าการพยากรณ์ล่วงหน้าเนี่ยมีผลดีอย่างไรนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ อย่างน้อยนะครับ เราก็จะได้รู้ล่วงหน้าก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยจะดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ ในภาพรวมนะครับของพื้นดวงชะตานะครับ แต่ละลัคนาราศีนะครับ ใครที่ติดตามชมนะครับ ทางช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ก็จะพอทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าช่องทางนี้จะทำการ นะครับพยากรณ์ล่วงหน้าอย่างน้อย 2 เดือนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นให้รีบติดตามนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับ ในคลิปของเดือนมกราคมนะครับ อาจารย์จะทำการพยากรณ์นะครับ ให้จบทั้งปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ก็น่าจะไม่เกินประมาณเดือน 5 นะครับ ก็คือเดือนพฤษภาคมนะครับ ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดนะครับ วนมาจะหมดปีแล้ว หรือติดตามอาจารย์มาแล้วยังไม่แน่ใจยังไม่ชัวร์ว่าเราอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ ก็รีบแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์นะครับ ได้ที่ @209 ALRZO นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับ ใครสะดวกสแกน QR Code ก็สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ ให้แจ้งข้อมูลนะครับ ให้ครบทั้ง 4 ข้อนะครับ 1 ชื่อ 2 วันเดือนปีเกิด 3 เวลาเกิด 4 จังหวัดที่เกิดนะครับ แล้วให้เขียนหัวข้อไว้ด้วยนะครับ ว่าอยากทราบลัคนาราศีนะครับ หลังจากแจ้งข้อมูลครบถ้วนแล้วให้รอสักครู่นะครับ บางคนอาจจะรอแป๊บเดียว บางคนอาจจะรอนานหน่อยแต่ไม่เกิน 1 วันแน่นอนนะครับ อาจารย์จะทำการผูกดวงลัคนาและแจ้งกลับนะครับ ว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อให้นำลัคนาราศีที่เป็นตัวคุณเองนะครับ ไปทำการเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมนะครับ ได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ ก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วหลายๆคลิปนะครับ บางทีก็มี direct message มาสอบถามว่าทำไมมันไม่ตรงเลยทำไม มันไม่ใช่แบบนี้ทำไมมันไม่เห็นดีเลย อย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับว่าอันนี้คือการพยากรณ์แบบภาพรวม เพราะฉะนั้น รายละเอียดที่อาจารย์พยากรณ์ก็จะเป็นภาพรวมของแต่ละลัคนาราศีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้รายละเอียดหนึ่งเราต้องรู้ลัคนาราศีของตัวเราเองก่อนนะครับ จะได้ดูภาพรวมอย่างน้อยก็ต้องตรงนะครับกับตัวเองนะครับ แต่ถ้าจะให้ชัดเจนเลยมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็ต้อง มาเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับ ก็สามารถแอด LINE Official เข้ามาที่ @209 ALRZO นะครับที่เดียวกันได้เลยนะครับ เหตุผลที่อาจารย์บอกนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าพื้นดวงเดิมของแต่ละคนนะครับ ดาวแต่ละคนก็อยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมือนกันนะครับได้ตำแหน่งที่ไม่เหมือนกันได้เกณฑ์และองค์เกณฑ์แตกต่างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เข้าใจไว้ตามนี้นะครับจะได้รู้ว่าอ๋อที่อาจารย์พยากรณ์มันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากรู้นะครับเราก็ต้องรู้ลัคนาตัวเองอันที่1นะครับ2เราต้องลองเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดสักครั้งนะครับจะได้รู้ข้อมูลนะครับที่ชัดเจนนะครับ แล้วในปีพุทธศักราช2566 อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับเป็นอีก1ปีนะครับที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าจะมีดาวใหญ่ยกย้ายถึง4ดวงนะครับดวงแรกนะครับก็คือดาวเสาร์นะครับจะทำการยกย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะครับในวันที่1มีนาคมปีพุทธศักราช2566นะครับแล้วก็อยู่กันไปยาวๆเลยจนถึง12กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช2569นะครับแต่ในระหว่างนั้นก็อาจจะมีการขยับไปขยับมานะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ดาวนะครับแต่ละดวงนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อไม่ให้พลาดอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วกด Subscribe ให้ทางช่องอาจารย์แนทดูดวง Channel ด้วยนะครับดาวดวงที่2นะครับที่จะทำการย้ายนะครับในเดือนเดียวกันด้วยนะครับคือเดือนมีนาคมนะครับห่างกันแค่7วันนะครับก็คือดาวมฤตยูนะครับดาวมฤตยูนะครับจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับในวันที่8มีนาคมปีพุทธศักราช2566นะครับแล้วก็อยู่ไปยาวๆจนถึง18กรกฎาคมนะครับปีพุทธศักราช2572นะครับ ดวงที่3นะครับ เดือนถัดมาก็คือเดือนเมษายนนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ จะยกเข้าสู่ราศีเมษนะครับ ในวันที่19เมษายนนะครับปีพุทธศักราช2566นะครับจนถึง29เมษายนนะครับปีพุทธศักราช2567นะครับ ดวงที่4นะครับก็จะ ยกย้ายนะครับในช่วงปลายปีแล้วนะครับก็คือดาวราหูนะครับจะทำการยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะครับ ในวันที่17ตุลาคมนะครับปีพุทธศักราช2566นะครับไปจนถึง4นะครับพฤษภาคมปีพุทธศักราช2568นะครับ เห็นไหมครับจะมีดาวใหญ่ยกย้ายถึง4ดวงนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่า แต่ลัคนาราศีนะครับก็จะเจอ หรือประสบปัญหาแต่ละอย่างนะครับแตกต่างกันไปนะครับตามพื้นชะตาใครชะตามันนะครับแล้วก็การที่จะ โคจรนะครับไปอยู่ในราศีไหนก็อยู่ที่ว่าเราอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพราะฉะนั้นดาวโคจรเนี่ยแต่ลัคนาราศีเนี่ยหลังจากโคจรไปแล้วก็จะอยู่ภพคนละภพซึ่งแตกต่างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในภพที่แตกต่างกันไปก็มี12เรือนภพด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับเกี่ยวเรื่องโหราศาสตร์ไทยก็สามารถติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ ก็เร็วๆนี้แล้วนะครับอาจารย์ก็จะทำการนะครับ อัพนะครับคลิปเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการทราบข้อมูลนะครับที่ชัดเจนก็สามารถติดตามได้นะครับกลับเข้ามาว่ากันนะครับสำหรับการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีเมษนะครับประจำเดือน กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับมีดาวประจำตัวคือดาวอังคารนะครับก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในหลายคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับถ้าใครได้ติดตามก็จะพอทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานดาวเจ้าเรือนภพกัมมะนะครับก็คือดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์โคจรมาเป็นเกษตรนะครับ ตั้งแต่วันที่5ธันวาคมปีพุทธศักราช2563นะครับแล้วก็จะอยู่ไปจนถึงวันที่28กุมภาพันธ์นะครับปีพุทธศักราช2566ก็คือเดือนนี้แล้วนะครับเป็นเดือนสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าการงานจริงๆแล้วเนี่ยของชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะมั่นคงนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็ยังมีหลายท่านที่ส่ง direct message มาหาอาจารย์ถามว่าเอ้ยทำไมก็เกิดลัคนาเมษนะเช็คกับอาจารย์แล้วก็ยังเกิดลัคนาเมษนะแต่ทำไมการงานไม่ดีเลยอย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วอันนี้เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมเพราะฉะนั้น การงานจะดีหรือไม่ดีหรือจะดีมากดีน้อยอย่างไรขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับเพราะว่าดาวเสาร์เดิมในพื้นดวงชะตาของแต่ละคนก็ได้ตำแหน่งที่ไม่เหมือนกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้ทราบแบบนี้นะครับแต่ในภาพรวมถือว่าของชาวลัคนาราศีเมษดีแน่นอนนะครับอันนี้ชัดเจนแล้วนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องการเงินจะเป็นอย่างไรดาวที่เรือนภพกดุมภะนะครับก็คือดาวศุกร์นะครับ แล้วณปัจจุบันนะครับก็ดาวอังคารก็ยังโคจรอยู่ในเรือนภพกดุมภะด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าการเงินของชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นอย่างไรนะครับดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนภพลาภะนะครับในช่วงตั้งแต่ 25 มกราคมนะครับปีพุทธศักราช2566นะครับไปจนถึง 17 กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช2566นะครับแล้วจะโคจรเข้าสู่ภพวินาศนะครับในช่วง 18 กุมภาพันธ์นะครับไปจนถึง 14 มีนาคม ปีพุทธศักราช2566 นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าการเงินของชาวลัคนาราศีเมษ มีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาหรือจะมีอุปสรรคก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับตั้งแต่ช่วง 18 กุมภาพันธ์ไปแล้วนะครับ ก็ถ้ารู้แบบนี้แล้วเตรียมตัวล่วงหน้า ทำรายรับรายจ่ายให้ดีนะครับ อะไรที่จำเป็นจะต้องจ่ายนะครับก็จ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นก็ขอให้นะครับบริหารจัดการให้ดีๆอาจารย์มั่นใจว่าผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ไม่ยากนะครับชัดเจนนะครับแล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิก็คือดาวศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวดวงเดียวกับดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะนะครับ ปัตตนิลาภะ ช่วง 25 มกราคม จนถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช2566 นะครับแล้วจะโคจรเข้าสู่ภพวินาศในช่วง 18 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช2566 ไปจนถึง 14 มีนาคม ปีพุทธศักราช2566 เพราะฉะนั้น ช่วงเวลานี้ก็ถือว่า คู่ครองนะครับความรักหุ้นส่วนก็ถือว่า มีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับถ้าใครได้ติดตามอาจารย์เรื่องก็จะพอรู้อยู่แล้วนะครับแต่หลังจากวันที่18กุมภาพันธ์ไปแล้วก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับในช่วงเวลานี้นะครับเช่นเดียวกันนะครับอีกมุมหนึ่งนะครับในมุมช่วงเวลานี้นะครับดาวเจ้าเรือนภพลาภะนะครับ ก็คือดาวราหูของพื้นดวงชะตาก็โคจรมา กลุ่มลัคนาตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นช่วงเวลานี้นะครับโชคลาภนะครับเกิดจากตัวท่านเองเพราะนั้นถ้าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ตั้งใจแข็งขันแล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับให้สมกับดาวประจำตัวคือดาวอังคารนะครับขอให้กล้าแข็งขยันนะครับให้ทายอังคารเพราะฉะนั้นถ้าใครรู้ตัวว่านะครับตอนนี้ยังรู้สึกท้อแท้ยังรู้สึกขี้เกียจยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเลยลุกขึ้นมาได้แล้วนะครับแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานแล้วก็ลุยให้เต็มที่ยังไงก็มีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะช่วงเวลานี้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ดาวเสาร์ก็ยังอยู่นะครับเป็นเกษตราธิบดีในเรือนภพกัมมะด้วยนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องนะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับในช่วงเวลานี้แล้วก็สุขภาพจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับจริงๆต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีในช่วงตั้งแต่ 16 พฤศจิกายนนะครับปีพุทธศักราช2565นะครับไปจนถึงช่วง 11 มีนาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารู้แบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับอุ้ยเราจะเป็นอะไรมากไหมมันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนะครับ ดูแลตัวเราเองให้ดีนะครับเรารู้แบบนี้เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีมีปัญหาอะไรสุขภาพไม่ค่อยดีหรือรู้สึกอะไรแปลกๆก็ไปพบแพทย์นะครับปรึกษาแพทย์นะครับเพื่อที่จะได้ทำการรักษาแล้วก็ check up ร่างกายนะครับเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้ววันที่จะบันทึกรายการเนี่ยตรงกับวันจันทร์ที่14พฤศจิกายนปีพุทธศักราช2565นะครับเพราะฉะนั้นกำลังจะหมดปีแล้ว ใครที่มีอายุแล้ว ใกล้จะหมดปีกำลังจะขึ้นปีใหม่ก็อย่าลืมไปตรวจสุขภาพร่างกายของตัวท่านเองด้วยนะครับอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกๆคนนะครับประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่สำคัญ ตั้งใจขยันและลุยให้เต็มที่นะครับยังไงก็ยังมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีอยู่ชัดเจนนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ